ที่กำลังอยู่หน้าจอนะครับ วันนี้ขอถือโอกาสเพราะว่าดูข้างหลังนะฮะ ของเรากำลังทำงาน กันในรูปแบบที่จะมีแต่กำปั้นกับหัวใจเพราะฉะนั้น การจะทำอะไรถ้าหากว่าเราเริ่มตั้งแต่นับไม่มีอะไรจะให้นับ <laughs> จนต้องมาเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้า ก็ค่อยๆขึ้นบันได เพราะสิ่งที่ผมมีอยู่นั้นมันค่อนข้างจะ วิจิตรในส่วนตนส่วนตัวเนี่ยครับ มันถึงเวลาที่จะได้ใช้ เทคโนโลยี ที่เรามาใช้มาเนี่ย บอกตรงนะตอนนี้ลงทุนมา จะบอกทุนดีไหม คงไม่ต้องนะหรือจะกลายเป็น ในสิ่งที่มัน ไม่เหมาะไม่ควร เรามีเท่าไหร่ก็ทำกันได้ก็เท่าเท่ากับเท่านั้น เอาล่ะ ผมกำลังจะบอกท่านว่า มนุษย์เราเนี่ยตั้งแต่เกิดมา จนกระทั่งถึงวันที่ หมดลมหายใจ ผมว่าเรื่องสุขภาพนะ เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด นะของมนุษยชาติณวันนี้ แล้วก็เชื่อมั่นว่าผมก็มีดีมากพอที่จะช่วยเรื่องสุขภาพไม่ว่าท่านจะอยู่ในจุดไหนของโลก เช่นในขณะนี้อเมริกา ขณะนี้เวลาที่กรุงเทพนี่มัน อีกสิบนาทีตีสี่ ใช่ไหมฮะ อเมริกาก็น่าจะเป็นอีกสิบนาที บ่ายสี่โมงแหละ ใช่ป่ะ ไม่รู้ <laughs> คิดเอง ไม่คิดถึงเรื่องนี้มันใช้เซนสองสามเซน นะนะ <coughs> กรุงเทพมันมืดกันแล้วกัน อเมริกามันสว่าง ง่ายดีเพราะฉะนั้นก็น่าจะ เรียกว่าประเทศส่วนไหนก็ตามที่กำลัง ดูกันอยู่เวลานี้ครับ ยังไงยังไงผมต้องขอบคุณเรื่องของเทคโนโลยีเขา เฟซไลท์ที่ใช้กันอยู่ในเวลานี้ มิฉะนั้นนะ มันคงไม่มาถึงกันเลย มันบ่งบอกรู้ว่าคือสิ่งที่มันมีอยู่มันเป็น มันเป็น real time ถ้าใช้ได้ real time มันจะง่ายสังเกตได้ดีครับ ผมว่าท่านมีหูมีตามีจมูก นะฟังฟังผมไปนี่บางที น้ำลายนี่มันจะออกมาเลยนะท่านนะครับ <laughs> มันประหลาด ประหลาด นะเอาละ ผมจะลองสูบบุหรี่ดูนะครับว่า <coughs> ท่านได้ควันไหมได้กลิ่นควันหรือเปล่า จะลองดูนะครับ ได้กลิ่นจากควันบุหรี่ผมหรือไม่ลองครับ อืม ค่อยๆสูดดมดู <coughs> ถ้าหากว่าท่านได้กลิ่นมาเนี่ย มันไม่ใช่ธรรมดาเหลือเกินผมอธิบายได้ด้วยด้วย ว่ามาถึงท่านได้ยังไง อีกทีครับ เวลาผมอธิบายมันจะอธิบายในเรื่องของสิ่งที่บริสุทธิ์นะครับ ไอ้เจ้าสิ่งที่บริสุทธิ์นี่มันโอ้โห มันเกินวิสัยที่จะอธิบาย ก็พยายามอธิบายอธิบายได้แล้วแน่แน่ๆอยู่แล้วแหละครับ อย่างเงี้ย <laughs> แปลกเนาะ <coughs> แม้แต่เสียงไอเสียงจามผมเนี่ย มันเป็นพลังงานหมดนะครับเป็นพลังงาน ไอ้เรื่องพลังงานนี่มัน มันอยู่ที่ว่ามันขับเคลื่อนได้ยังไงเนี่ย ไอ้ตรงนี้ <laughs> ก็มันเฉพาะตอนนี้ครับเรื่องนี้ แต่ผมรู้ว่ามีประโยชน์ กันมากมายมหาศาลนะครับ ประโยชน์ท่านนะที่ว่าเนี่ย นะฮะ แม้แต่บุหรี่ที่ผมสูบเนี่ย มันเป็นประโยชน์ผม อ่าถ้าท่านสูบ มันก็เป็นโทษของท่านเออ <laughs> นะ ควัน ไอ้คนอยู่ใกล้ผมเนี่ย เขาก็ได้รับโทษ ตามเขาว่าไป แต่ควัน แต่กลิ่นนะฮะเอากลิ่น ควันเขาได้รับโทษแน่นะแต่กลิ่น ท่านได้รับประโยชน์ตัวเนี้ย เออดูสิครับ มันประหลาดประหลาด มันเป็นองค์ความรู้ใหม่ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดครับ ศตวรรษที่ยี่สิบเนี่ยผมว่ามันพอแล้วนะ มนุษยชาติ ที่ค้นคว้าทำการวิจัย เอานะมาพิสูจน์กัน มีไหมครับ มีใครบ้างที่เข้ามาเนี่ย นะ เรามาพิสูจน์กันว่าได้ กลิ่นของควันบุหรี่ ผมไหม โทรศัพท์มาได้เลยนะฮะ ศูนย์สอง เก้าแปดห้า เก้าแปด แปดหก นะ อีกครั้งครับ ศูนย์สอง ที่มันดังเนี่ย เครื่องนี้ครับ ศูนย์สอง เก้าแปดห้า เก้าแปด แปดหกนะฮะ นั่นแหละ ส่วนโค้ดนะฮะ ท่านอยู่ประเทศไหนล่ะ โค้ดของประเทศไทย ผมก็จำไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ใช้ ใช่ไหม ถ้าผมใช้ผมก็ต้องออกไปนอกประเทศ และจำโค้ดเนี่ย ดูว่ามันจะมีคำว่าหกสิบหกด้วยนะ นอกนั้นก็ ค้นหาเองครับผม นะถ้าหากว่าจะให้ดี ท่านบอกมาหน่อยก็ดีท่านใช้โค้ดอะไรจะได้บอกกับคนอื่นเขาได้ด้วย ประมาณนั้นนะครับ มันจึงจะได้สื่อสารกันได้อย่างง่ายดาย ผมก็พูดไปด้วยผมก็ดื่มกาแฟผมไปด้วยแหละ อย่าถือสากันนะเพราะว่าบ้านท่านบ้านผม ไม่ต้องมีพิธีรีตองผมก็มารูปแบบนี้ สบายสบาย ไม่ต้อง อะไรเสกสรรปันแต่ง ธรรมดาธรรมชาติที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะ แต่ทั้งหมดข้างหลังที่ท่านเห็นนี่ก็จะมีการปรับปรุงไปเรื่อยแหละ ค่อยๆดูว่า ฉากหลังจะมีอะไรกันบ้างต่อไปวันหนึ่งนะ ให้หลายๆอย่างมันลงตัวซะก่อน ทางฝ่ายคณะทำงานฝ่ายเทคนิคเราก็ ก็หัวหมุน <laughs> การที่จะเอาเครื่องมือเครื่องใช้ประเภทไฮเทคเอามาใช้เนี่ย มันก็ต้องไปร่ำรู้เรียนรู้เนาะ บางทีมันหาตำราไม่เจอ ต้องจับแพะชนแกะ ผิดบ้างถูกบ้างลองผิดลองถูกประมาณนั้นนะครับ ก็จะหยิบเอามาใช้ได้ ให้มันเกิดประสิทธิผลกันนะ มันก็ต้องใช้เวลาพอสมควร นะ ทั้งหมดก็เป็นปัจจัยทั้งนั้นที่ว่า เนาะ อะ ปัจจัยก็ส่วนปัจจัย <coughs> ค่อยๆเติบโต เพราะว่าสิ่งที่ผมมีอยู่อีกนานนะผมไม่ทำหน้าที่นี้อีกนานในแผ่นดินเนี่ย ตอนนี้อายุผมก็ เจ็ดสิบเอ็ดปีเต็มๆแล้ว อีกสามสิบปีผมทำงานสบายนะ อยู่ในต้าตาอย่างเงี้ยคอยดูไว้ก็แล้วกัน ว่า ผมจะใช้อะไรรักษาตัวผมเอง บอกกันเลยว่า พลังงานของสมาธิจิต ของผมเองเนี่ย ในภาษาของพระพุทธศาสนาจะเรียกว่า จิต รักษากาย นะ จิต มันเป็นพลังงานครับ แล้วก็เป็นพลังงานที่ยืนยันว่าเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ สิ่งที่บริสุทธิ์เนี่ยฮะ มันจะมารักษากาย กายมันไม่บริสุทธิ์ มันก็ค่อยๆสังเคราะห์ไป การสังเคราะห์ที่ว่านี้ก็มาจากลมหายใจเราเนี่ยครับ สังเคราะห์ หายใจ นะหายใจก็คือเรื่องราวของปอด ใช่ไหมล่ะ ปอดในการที่หายใจในสถานที่ใด ก็ขึ้นอยู่กับสถานที่ที่ท่านอยู่ในขณะนี้ด้วย ท่านอยู่ในแวดล้อมของ มลพิษ มลพิษ นะ เขาเรียกว่าอะไร มลพิษเนี่ยเดี๋ยวภาษาอังกฤษว่าไงนะ อืมเดี๋ยวนึกก่อน ไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่ เป็นอย่างนี้ทุกทีเลยครับ แต่เวลาใช้ทีก็นึกที <coughs> เนี่ยนะ pollution เนี่ยเห็นไหม <laughs> เนี่ย ไอ้ pollution คำว่า pollution นี่เสียงก็ใช่นะครับเป็น pollution มาทางหูเห็นไหมครับ ตาก็ใช่เนี่ยนะอย่างข้างหลังผมนี่เป็น pollution เนี่ยเวลาเนี่ย มันรกเลอะเทอะ ตานะ ใช่นะ กลิ่นก็ใช่ นะกลิ่นเหม็นกลิ่นอะไรต่างๆเป็น pollution ทั้งนั้นเลย แต่กลิ่นควันบุหรี่ของผมเนี่ย ที่ท่านได้สูดดมเข้าไปเนี่ยไม่ใช่แล้วครับ นั่นไม่ใช่ pollution มันเพียวนะ <laughs> มันแปลกตรงนี้เลยครับที่มันแปลกคือตรงนี้เนาะ ใช่ไหม ทีนี้ผิวกายมี pollution เนี่ย ก็คือเรื่องราวพวกไอเคมีเนี่ย chemical chemical เนี่ยครับ ท่อไอเสียใช่ไหมล่ะใช่ไหมท่อไอเสียมีมีทั้งอะไรล่ะ ทั้งกลิ่นด้วยเหมือนกันเข้าจมูก นะไปหาปอดเลยนะครับ แล้วก็ผิวกายเนี่ยมา เคลือบไปหมดวันหนึ่งถ้าหากว่า เราไม่ได้อาบน้ำชำระล้างร่างกายแล้วก็โอ้ไม่ไหวเลย ระคายเคืองหมดเลยเนี่ยนี่คือ เรื่องราวสรุปแล้วก็คือประสาททั้งห้า เจอ pollution ทั้งนั้นเลย นะ อย่างผมจะอยู่ไหนก็อยู่ได้พวกนี้เพราะอะไร ภายในจิตผมมันจะสังเคราะห์ให้ นะ ถ้าพูดถึงว่า ไอ้ pollution ที่มันมีมากๆเนี่ย ถ้าพูดถึงการล้มหายตายจาก ผมยืนยันว่าผมตายคนสุดท้าย นะ เท่าไหร่ไม่รู้นะ ถ้ามีการตายเกิดขึ้นเป็นหมู่เป็นเหล่าเป็นคณะมากมายก่ายกอง ผมว่าผมตายคนสุดท้ายนะ แม้แต่เจ้า ไอ้ความร้อนที่มันมีมากมายก่ายกองเนี่ย เห็นคนอื่นตายราบพนาศูนย์ไม่รู้ใครจะเผาใครไหม <laughs> ผมว่าผมตายคนสุดท้ายนะเด็ก เออ ถ้ามันจะมีการตายเกิดขึ้นเกี่ยวเรื่องของสิ่งแวดล้อมเกี่ยวเรื่องพวกนี้ เนาะเนาะ ยกเว้นที่จะตายพร้อมกันก็คืออย่างเช่นผมนั่งตรงเนี้ย เกิดแผ่นดินไหวเดี๋ยวนี้ ผมไปก่อนท่านแน่นอนอย่างเงี้ย ยกเว้นจุดนี้นะครับ ไม่รู้จะไปเหยียบตรงไหนมัน <laughs> ทะลุทะลวงไปทีว่าในโลก ก็ยินดีนะถ้ามันไปอย่างนั้นได้ไวๆยินดีไม่ได้สนใจหรอก อืม มีไหมครับมีก็โทรมา ไม่มีผมจะไปแล้วเนี่ย เพราะมันตีสี่พอดีแล้วนี่ ตั้งแต่เช้าทำงานมา ใช่ไหม จะไม่ให้ผมหลับนอนจะเลย นึกในใจก็สงสารร่างกายตัวเองเหมือนกันนะ แต่ผมก็สนุกผมแหละ <coughs> นะ เรื่องหลับนอนนี่บางทีก็ไม่เท่ากับเท่าไหร่หรอก แต่เรื่องทำงานที่จะให้ประโยชน์กับใครต่อใครได้ คือไม่อยากจะเสียของนะที่มีในตัวเนี่ย ไม่อยากจะให้มันเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ ครับเพราะมีประโยชน์กับผู้คนมากมายมหาศาล ย้ำเรื่องสุขภาพเรื่องหลักนะครับ ความจริงผมทำได้ทั้งสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ เออประเทศไหน เอาใครจะเป็น ผู้ประสานงานก็ว่าได้ ยินดีนะครับยินดีผู้ประสานงาน เอาความสามารถพิเศษของผมเนี่ยในเรื่องการรักษาผู้คนด้วยมือเปล่าเนี่ยคือพลังงานที่บริสุทธิ์ ใช่ไหม เอามารักษา สมมติว่าท่านอยู่ที่อเมริกาเวลาเนี่ยลองรวมสิครับรวมกลุ่มกัน เนี่ย ผมก็บินไปครับประเดี๋ยวเดียวเอง วีซ่งวีซ่าผมก็มีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใช่ไหม ผมใช้ได้ถึงปีไหนนะวีซ่าผมเนี่ยนึกว่าจะเป็น หนึ่งเก้าเลยเนี่ย อันนี้มันหนึ่งหกเนาะ หนึ่งเก้านะฮะ ถึงจะหมดวีซ่า <coughs> หมดก็คงต่อได้ทำได้ง่ายๆไม่มีปัญหาหรอก แต่เรื่องพวกนี้เพราะว่าเรามี record กันไปมาที่ อเมริกานี่กี่เที่ยวเนี่ย เอออย่าไปนั่งนับเที่ยว <laughs> ไปนู่นมานี่กัน <coughs> เนาะ แล้วก็อย่างอื่นอีก ทำวีซ่าหลังๆมาเนี่ย จะทำยังไงก็ตามสมมติว่าที่อังกฤษ ท่านที่อยู่อังกฤษเนี่ยนะฮะ <coughs> ทำหนังสือมาหาผมเชิญให้เอง เชิญเอาสิ่งนี้ไปรักษาผู้คนเชิญก็เอาหนังสือฉบับผมจะไปสถานทูต ใช่ไหม ไปทำวีซ่า สถานทูต ประเดี๋ยวประดาวเอง มันก็จะสามารถที่จะได้วีซ่าของแต่ละประเทศในโลกนี้ได้ ว่าท่านอยู่จุดไหนแต่แต่ละประเทศเนี่ยฮะ นะผมก็มาตามนั้นก็แค่นั้นเอง ยังไงก็ตามแต่ผมไปไหนมาไหนก็จะรักษาผู้คนให้ ครับมัน ถามว่ารักคำว่ารักษาเนี่ยฮะลองมาพูดให้มันชัดๆนะฮะ <coughs> ชาวโลก เขาพูดคำว่าโรคนั้นโรคนี้สารพัดโรคนะครับ เอช ไอ วี เอ เนี่ยผมเอาอยู่แล้วนะอืม เดี๋ยวสักวันผมจะมา เอาหลักฐานเอกสารมาโชว์ให้ดูเห็นให้เห็นอ่านอ่านนี่เนี่ยครับ เอส แอล อี เนี่ย โอ้สบายมาก <coughs> เห็นไหม <coughs> แล้วก็ ไอ้ที่มันยากๆสะเก็ดเงินสะเก็ดทองพวกนี้ ใช่ไหมครับ เอาอยู่มาเยอะแล้วแต่มันใช้เวลาหน่อยฮะพวกสะเก็ดเงินสะเก็ดทองใช้เวลาหน่อย มันไม่เหมือนกับอย่างอื่น นะเอาอยู่หมดแล้วล่ะ ไอ้พวกหัวใจเนี่ยยิ่งง่าย ครับ ใครเป็นโรคหัวใจหัวใจนี่โอ้โหเลยแล้ว นะคนไทย จะทำในรูปแบบ make money ก็ได้ นะ นะ กับใครก็ได้ ใน ในโลกใบนี้ ถ้าจะ make money ได้ทั้งนั้นนะครับ เชิญบริหารจัดการได้เลยผมเองสบายๆอยู่แล้วล่ะ เห็นไหม เนี่ยเปิดช่องทางให้แล้วนะ ของดีของแท้ๆนี่ของเพียวๆเนี่ย แต่ทั้งหมดนะฮะท่านทดลองก่อนครับ ทดลองกับผมซะก่อน พิสูจน์พิสูจน์ เออไอ้คำว่าพิสูจน์พิสูจน์เนี่ย เราเรียนหนังสือกันมา เราก็ไปติดเรื่องการพิสูจน์นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรวิชาเรพิสูจน์โดยการขีดการเขียน นะ นะก็เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเวลานี้มาพิสูจน์ ในเรื่องสุขภาพร่างกาย ท่านมีอะไรอยู่เวลานี้ เจ็บปวดปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เนี่ยสบายเลยครับ นะหรือใครก็ตามที่บอกว่าภูมิต้านทานอ่อนแอหรือว่าภูมิต้านทานบกพร่อง หรือว่าทางการแพทย์ตะวันตกเขาจะเรียกว่า อะไรโรคภูมิแพ้แหละ ภูมิแพ้ภูมิแพ้ แพ้ทุกอย่างแพ้มลภาวะเนี่ยครับแพ้สิ่งแวดล้อม แพ้เสียงแพ้แสง แพ้ความร้อน แพ้ไฟฟ้าไฟฟ้ากระแส <laughs> นะ แพ้กลิ่นอะไรครับ ไอ้พวกนี้เนี่ยพวกนี้มันจะช่วยได้หมดนะได้หมดนะครับที่ว่าเนี่ย พลังตรงนี้มันประหลาดมากมากครับ หรือบางทีท่านมีปัญหาเรื่องของทางการแพทย์บอกออฟฟิศซินโดรมมันปวด ปวดหัวปวดคอปวดแล้ววันนี้โอ้ยสบาย บางทีแค่ผมตบมือนี่ แค่นี้ ได้ยินนะ เนี่ย แล้วท่านจะ รู้สึกบุบับเลยนะครับอีกทีก็ได้ นี่คือพลังงาน ใช่ไหม อืม พอได้ไหมครับ นั่นแหละคือพลังงาน ลองโทรมาเดี๋ยวนี้เอาเสียงของผมนี่ก็ได้ มันได้หมด สรุปแล้วว่าร่างกายผมเนี่ยขยับปุ๊บเป็นพลังงานหมด <laughs> ผมก็สงสัยตัวเองเยอะนะฮะสงสัยมาก ไอ้ความสงสัยที่ว่ามันทำให้เราผมได้ขบคิดได้พิจารณา มันก็เลยมาเกิดมาเป็นสมาธิกัน สมาธิที่โอ้โหสมาธิมันลุ่มลึกมาก อยากจะให้ดู YouTube นะฮะ YouTube บ้านเรา ดอท ที วี มันเป็นหัวข้อหนึ่ง อยากจะให้ดูก่อนเลยนะครับคือคำว่าภาวะหลุดโลก ดูหน่อย ภาวะหลุดโลกกดเข้าไปเลยครับ ภาวะหลุดโลก นั่นแหละครับคือต้นเรื่องทั้งหมด ในการที่ให้ผมมาทำงานผ่าน YouTube บ้านเรา ดอท ที วี นะครับ ตอนนี้มันก็ มาเป็น Facebook แล้วเนี่ย มาเป็น Face Live ก็คือ สดๆเนี่ยครับ นี่คือ เราพัฒนาการกันมาถือว่า Generation แรกๆแล้วก็ทำกันแบบ ก็คู่นี่มีแต่ปั้นหัวใจนะตอนนี้มันเข้ามาสู่ Generation ที่สามแล้วนะฮะเรื่องของเทคโนโลยีที่เราใช้กันอยู่เวลานี้ ครับ ก็ถือว่าไฮเทคมากแล้วแหละครับ
ศูนย์สอง
นะ
ศูนย์สองเก้าแปด
ศูนย์สอง เก้าแปดห้า เก้าแปด แปดหก นะกระหน่ำซ้ำเติมมาพิสูจน์ครับ เพราะว่า พิสูจน์โดยการกระทำ พิสูจน์โดยการทดลอง เอาเรื่องสุขภาพ มาพิสูจน์ นะครับมันเพราะเรื่องสุขภาพมันมาตั้งแต่เรื่องเกิดนู้นนะฮะตัวทั้งติดตามเป็นเรื่องยิ่งใหญ่มาก ผมว่า มันผมก็มาถูกทางนะอืม สิ่งที่ผมมีอยู่เนี่ยมันโอ้โห ประเสริฐมาก